มาแอบนอนสบายเลย อยู่ข้างนอกมันหนาวแล้ว หน้ามึนจริงๆบ้านไม่กลับกันนะ มานอนเฝ้าอยู่เนี่ย ดูคุณบิ๋มดู ไม่รู้ไม่ชี้ด้วยนะ ไม่รู้ไม่ชี้ด้วย ได้ยินที่พูดได้ยินแต่จะนอนไง ไม่สน ไม่สนใช่ไหม ไม่สนก็เชิญนอนตามสบายนะจ๊ะ เชิญนอนตามสบาย จัดไปค่ะคุณแอนตันทองย้วย พุงย้วย จับไม่ได้เนี่ยจับแล้วลุกหนีเลย
Og så kan jeg, jeg kan få det. Jeg fjerner
Er du venter på mad?
Den har fået fire kartoner.
วะ ไม่มีแล้วอาหารหมดแล้วเหลือแต่น้ำ กินไหมน้ำอ่ะ กินน้ำด้วยดิคอแห้ง
Ja, altså.
ไม่อร่อยไม่กิน <laughs> ไม่อร่อยบอกไม่อร่อย ไม่อร่อย อืมอันนี้อร่อยกินอันนี้ ใช่ไหมแมวอ้วน แมวอ้วน โอเค หิวขนาดนั้นเลยเหรอไม่พูดไม่จาเลยเหรอ หืม แมวอ้วน ไอ้แมวอ้วน ไอ้แมวอ้วน แมวอ้วนอ่ะ หืม กินตามสบาย เอาใหญ่เอาใหญ่อร่อยไหม <laughs> ถามผิดคนสบายไหม หืม บอกซีเนี้ยมาแล้ว ผักชี ผักชี ผักชีเลยหน้ามาบอกจากนั้นยังบอกผักชีละมัน
Hvorfor den ikke opladet nu? Når du lige kom ind.
อืม ฉะนั้นยังบอกผักชีนะมัน ผักชีมันนะป่ะ แมวไม่ใช่มัน ผักชีเป็นแมว จับมือหน่อย อือ โอ้ย ทำไมมองอย่างนั้นล่ะ หืม มองไม่พอใจอ่ะแบบเนี้ย ฮะ ไม่พอใจใช่ไหมดูทำดูทำมองเหล่มองเหล่ นอนดีกา นอนดีกา หืม นอนดีกา ทำไมทำหน้างั้นล่ะ หืม ทำหน้าหล่อๆหน่อยสิ ทำหน้าไม่รับแขกเลยเนี่ย หืม เปิดจะเสียงดังเลยโทรทัศน์อ่ะ อุ้ย <laughs> ตกใจเลย ไปนอนที่อื่นเลย เดี๋ยวเอาเชื้อหวัดมาปล่อยตรงนี้นะ อืม สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ
For at undgå, at smittespredningen med corona er aftagende, er det helt afgørende, at borgerne følger de restriktioner, der gælder i de kommuner, hvor man bor. Det understreger Sundhedsstyrelsen på pressemødet i går. Man må altså gerne krydse kommunegrænsen.
มาแย่งที่นอนป้าอีกแล้ว แมวหน้ามึน ขี้โกงหน้ามึน ครบชุด